อัศจรรย์ใจแข่ หางเงาๆสังบ่ได้ห้องนัง อัศจรรย์ บัดกระต่ายหางเปเป บัดกระแตหางกลมๆ สังมาได้นั่งห้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาละครับ มื้อนี้ขาเลาะ เลาะมา เที่ยว อำเภอวังสามหมอครับ มาเห็น สัญลักษณ์ ของอำเภอวังสามหมอนะครับจะเป็นจังซี่นะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของอำเภอวังสามหมอครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งเลือกสิเว้าสู่ฟังโดยย่อนิดหน่อยครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ ของอำเภอวังสามหมอนะครับ วังสามหมอ เพิ่นเป็นหยังจังเอิ้นว่าวังสามหมอ เอ่อได้ยินเขาเขาว่า เอ่อแค่ จระเข้นี่ จระเข้นี่แหละครับ จระเข้นี่แหละครับ แค่อ้ายเฮา กับลูกสาวเจ้าพญา นะครับนี่คงจะเป็น สัญลักษณ์ ลูกสาวเจ้าพญา เพิ่นว่า จะอยู่ วังไง นะครับประมาณนั้น แล้วก็มีลูกสาวเจ้าพญาอยู่นำ แล้วพาลูกสาวเจ้าพญา จักไปไสนะครับเพิ่นเลยให้ หมอสามหมอ นำหานะครับ นำหาลูกสาวเจ้าพญา ครับโดยประมาณนั้นนะครับ เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยมาตั้ง ชื่อ ว่าอำเภอวังสามหมอนะครับให้หมอสามหมอแนะนำ หาแขไอเฮา นะครับ กับลูกสาวเจ้าพญาเนี่ยแหละจักพาลูกสาวเจ้าพญาไปใช้นะครับ นี่เบื่อพาเบิงบรรยากาศ อ่าเป็นศาล อ่าหลักเมืองก็ว่าได้นะครับ ของอำเภอวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอจะตั้งอยู่ เขต จังหวัดอุดรธานีนะครับ อันนี้คงจะเป็น ศาลเจ้า ปู่นะครับผู้เพิ่นมาก่อตั้ง เป็นอำเภอวังสามหมอ แต่มีจระเข้ ตัวนี้แหละครับกับ ลูกสาวเจ้าพญานี่แหละครับเป็นสัญลักษณ์มาตั้งแต่ นานแล้ว นะครับนี่เป็นตำนานนะครับเด้อตำนานอำเภอวังสามหมอ นี่คือสัญลักษณ์นะครับ แต่ผู้ขาก็บ่ได้ ศึกษาเรียนรู้เขาลึกปานใด แต่ยินเขาเขาก็เลยเว้าสู่ฟังได้ซ้ำนี้นะครับ ท่านพี่น้องอยากรู้จักก็ต้องมาศึกษาเด้อครับเด้อ ตำนานของอำเภอวังสามหมอ เป็นมาจังได ก็ได้มาเห็นสัญลักษณ์ นี่รู้จักแต่ว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอวังสามหมอ แค่ไอเฮากับลูกสาวเจ้าพญา คงจะเป็นมีหมอสามหมอนั่นแหละครับนำ ลูกสาวเจ้าพญา จะอยู่กลาง อำเภอวังสามหมอนะครับจะมี โคก นี่หนองแว้ง นะครับ มีสระน้ำนะครับอยู่ หลังกลางตลาดประมาณนั้นครับ เรามาเห็นก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เป็นตำนาน หรือเป็น สัญลักษณ์ ของ อำเภอวังสามหมอนั่นแหละครับ เออแต่ละอำเภอก็มี ที่ไปที่มา อันนี้คือเป็นที่ไปที่มาของอำเภอวังสามหมอนะครับ อันนี้เป็นศาล เจ้าปู่หรือว่า ศาลหลักเมืองผู้มาก่อตั้ง นะครับคงจะเป็นรูป สัญลักษณ์อยู่ในหันล่ะครับ ก็เลยตั้งเป็น ที่ กราบไหว้เป็นที่สักการะบูชาเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ ของอำเภอวังสามหมอประมาณนั้นแหละครับ บรรยากาศก็ สดชื่นสวยงามดี สำหรับคลิปนี้ ขาเลาะ พาพี่น้องเลาะเบิง ไว้สมีก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไปแล้วครับ เลาะเห็นยังไงถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยครับ